สวัสดีครับนี่ channel ก็ยาววันนี้พามาเที่ยวหาดคลองสนนี้ทางลงไปนี้มาเที่ยวแล้วจะหลบบ้านแล้ว <laughs> เนี่ยทางที่ลงไปที่หาดนี่เพิ่งขึ้นมาได้จะหลบ บ้านแล้ว <laughs> ถ่ายทำหมู่บ้านย่าหมีหมู่บ้านย่าหมี ธรรมชาติของหมู่บ้านย่าหมี นี่มาจากหาดคลองสนแล้วจะขึ้นบ้านแล้ว <laughs> เนี่ย ทิวทัศน์สวยงาม บ้านย่าหมี หมู่บ้านย่าหมีเนี่ยพาท่องเที่ยวหมู่บ้านย่าหมีเพิ่งขึ้นมาจากหาดคลองสน เนี่ยถ่ายทำทิวทัศน์ เนี่ยทางจะลงไปที่ หาดคลองสน หมู่บ้านย่าหมี <laughs> นี่ก็ปลูกปาล์มปลูกยาง ลงเลมั่งครับ จับหอยจับปูตัดยางกันไปมั่ง นี่ครับข้างหน้าก็ป่าปาล์มสวนปาล์ม เที่ยวกัน <laughs> บ้านย่าหมี มาทำอะไรกัน ตรงนี้ก็เป็นสวนยาง บ้านห่างๆบ้าน สงบสงบ ส่วนมากก็จะปลูกสวนยางกัน บ้านร้านค้าร้านอะไร มี มาท่องเที่ยวหิวน้ำอะไรก็ซื้อกินได้ร้านค้าร้านอะไรก็มี บ้านย่าหมีนะหมู่บ้านย่า มี บ้านห่างๆเลยอยู่บ้านอยู่เงียบๆสงบสงบ ส่วนมากก็จะออกทะเลกัน ตัดยางแล้วบางคนก็นอนพักผ่อน บางคนก็ออกทะเลจับกุ้งจับหอย จับกุ้งจับอวนปูวางปลามั่ง อยู่กันสงบสงบ บ้านบ้าน นานๆดีจะมีคนสวนสักที <laughs> ก็อยู่สงบดีแล้วจากนี้ลงไปชายหาด ร้านค้าร้านอะไรก็ บ้านบ้านอยู่ ธรรมชาติธรรมชาติ สงบชอบสงบ ร้านอะไรก็มี ธรรมชาติของบ้านบ้าน <laughs> ไปมาก อยู่เป็นหมู่บ้านบ้านกันอยู่ บ้านย่ามีบ้านย่ามี มากเขาจะปลูกยางกัน ยางมากยางมี สวนยาง ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย พามาท่องเที่ยวที่หาดคลองสนนี่หมู่บ้านย่าหมีที่ถ่ายมานี่